พาไปเที่ยวกันหน่อยนะครับไปล่องเรือชมวัดบ้านเก่าแล้วก็ต้นฉำฉาขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ซ่อนตัวอยู่กลางผืนน้ำที่ลำพูนเขาบอกสวยอันซีนมากดูภาพหน่อยครับ โอ้สวยนะ
ค่ะ
มีทั้งต้นฉำฉาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีเรียกว่าอะไรนะ
วัดเก่า
วัดเก่าอ๋อเขาเรียกว่าบ้านเก่าวัดบ้านเก่าจมน้ำจังหวัดลำพูนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ซ่อนตัวอยู่กลางผืนน้ำด้วยบรรยากาศที่ดูมันแบบชิลๆไหม
เรียบง่าย
อ่า
สงบ
เออแล้วก็เอกลักษณ์ก็คือจะมีต้นฉำฉายืนต้นกลางน้ำเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ต้นเบอเริ่มเลยนะแผ่กิ่งก้านสาขาออกมาแบบโอ้โหให้สวยอ่ะมันเป็นแบบ เหมือนจุดหมายสำคัญในการมาถ่ายรูปอ่ะ
ค่ะเป็นสถานที่
เห็นไหม
unseen เนาะ
เออมันก็กลายเป็นภาพจำที่สวยงามแปลกตาแล้วก็ดูมีเสน่ห์ดูมีมนต์ขลังดีนะครับดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยอยากจะเดินทางมาสัมผัสความ
ค่ะ
Amazing
ค่ะ
ความมหัศจรรย์ของที่นี่นะครับที่แก่งก้อภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ
ค่ะ
สวยจัง
อืม
อ่ะเล่าประวัติให้ฟังหน่อยละกันเดิมเนี่ย พื้นที่วัดบ้านเก่าเนี่ยเคยเป็นชุมชนบ้านก้อจอกแล้วก็บ้านก้อหนอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นบ้านเกิดของครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา ภายหลังนี่มีการสร้างเขื่อนภูมิพล
อ๋อ
ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ค่ะ
ทำให้ระดับน้ำมันสูงขึ้นไงตอนสร้างเขื่อนใช่ไหมชาวบ้านก็เลยต้องย้ายของขึ้นที่สูงทำให้วัดแห่งเนี้ยอ๋อจมอยู่ใต้น้ำ
ค่ะ ค่ะก็คือเมื่อก่อนเป็นชุมชนมาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มีการสร้างเขื่อน
ก็เป็น วัดอยู่ในเขื่อนอ่ะ อื ม
ชาวบ้านก็อพยพย้ายถิ่นฐาน ย้ายชุมชนกัน
อ่า
นะคะ แต่ว่าวัดเนี่ยยังอยู่ที่เดิม แล้วพอแบบมีการทำเขื่อนปุ๊บก็เลยจมน้ำ
วัดอยู่ที่เดิม
อาจจะเป็นช่วงที่ ช่วงน้ำลดไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าเราก็เลยเห็นวัดปรากฏขึ้นมา
ช่วงน้ำเต็มเต็มเขื่อนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นใช่ป่ะพอช่วงน้ำลดหน่อยเนี่ยมันก็จะลดลงมาให้เห็นในระดับที่พอแบบมองได้สวยๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูดิเห็นองค์พระ
ใช่
เห็นเนี่ยแนว
แล้วเวลาจะเข้าไปชมไปไหว้เนี่ย ก็คือต้องนั่งเรือเข้าไปนะ
เออสวยดีนะเก๋ดีนะอ๋อล่องเรือไปนมัสการนะ
ค่ะ ใช
เอ่ อดูดีสวยสวยก็เลยกลายเป็น แหล่งท่องเที่ยวอันซีนขึ้นชื่อของที่ลำพูนนะครับ
ค่ะ
โดยนายอดิศักดิ์หน่อแก้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงบอกว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นภาพแบบนี้หายากมากนะเพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีช่วงที่น้ำลดเนี่ยซุ้มโขงแบบล้านนาอ๋อพี่กำลังจะบอกเลยว่ามันเรียกว่าอะไรอ๋อเขาเรียกว่าซุ้มโขงแบบล้านนา
อ๋อ ค่ะ
ยอดเจดีย์แล้วก็พระพุทธรูปองค์ใหญ่จะค่อยๆโผล่พ้นน้ำให้เห็นนะฮะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมขณะที่ต้นฉำฉากลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใครมาเนี่ย ต้องห้ามพลาดเลยในการเก็บภาพเอาไว้บันทึกไว้ในความทรงจำนะครับมันแปลกเขาบอกว่ามันมันให้ความรู้สึกว่าอะไรเดียว
ค่ะ มันแปลกตา
แปลกตาสวยเนาะไปหาที่ไหนก็ไม่ได้นะมันอันซีนนะ
ใช่ unseen สิ
เราได้ถ่ายภาพลองนึกภาพนะถ้าเราเป็นนักถ่ายภาพนะจินนี่เนาะไปถ่ายภาพแบบนั่งเรือไปนมัสการพระที่ลอยอยู่กลางน้ำ
ค่ะ ค่ะ แล้วไปช่วงเช้า
มี
ๆ หน่อยเนาะ อากาศเย็น ๆ หมอกลงเนี่ย โอ้โฮ มันคงแบบมีมนต์ขลังมากเลยอะค่ะเหมือนเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งอะ
มันคงมันคงจะฟินน่าดูนะ ถูกต้องถูกต้องทางอุทยานเนี่ยก็ร่วมกับเทศบาลตำบลก้อแล้วก็ผู้นำชุมชนจัดเรือท่องเที่ยวให้บริการนะครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน อ่าแล้วก็มีการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยคนที่จะไปเนี่ยเขาย้ำเลยนะจะไปแน่นอนมันต้องสวมเสื้อชูชีพนะครับเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
เรือจะออกตั้งแต่หกโมงเช้ากลับไม่เกินหกโมงเย็นนะครับเพราะว่าถ้ากลับ
ค่ะ
ช้ากว่านี้เย็นกว่านี้แสงสว่างมันน้อยลงมันอาจจะมีอันตรายต่อการขับเรืออ๋อก็ไปเก็บบรรยากาศเช้าๆได้นะ
ค่ะ
หกโมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นพอดี
ค่ะ
พี่ว่าก็สวยแล้วก็ประมาณสักห้าโมงกว่าๆก่อนหกโมงเนี่ยก็น่าจะได้บรรยากาศ
ได้แสงเย็น
แสงเย็น sunset สวยๆใช่ไหมโอ้ยโรแมนติกเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่
อ่าใครสนใจไปเที่ยวได้นะครับค่าบริการต่อคนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าจะเหมาเรือหนึ่งลำนั่งได้สิบคนก็ถูกลงมาหน่อยนะสิบคน
อืม
หนึ่งพัน บาทนะครับ
ก็ตกคนละ ร้อย
แนะนำให้มาตอนเช้าหรือว่าใกล้พระอาทิตย์ตกดินก็จะได้ภาพที่สวยสดงดงามนะครับ
ค่ะ ประเทศไทยเราเนี่ยต้องบอกว่ามีสถานที่สวย ๆ สถานที่ท่องเที่ยวแบบที่มัน Amazing Thailand แล้วก็ Unseen เนี่ย หลากหลายที่มากเลยนะคะ
อ่านี่แหละก็เหมาะเลยเหมาะสำหรับวันนี้วันศุกร์พอดีใช่ไหมเผื่อใครดูเสร็จปุ๊บอยากจะตามรอยไปเที่ยว
ค่ะ ใช่ ก็ไปกันได้นะคะ
จ้ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ